ผมอายุ สามสิบสอง ปี ภรรยา ยี่สิบเจ็ด ปี คือตั้งแต่ภรรยาผ่าคลอดลูกมาจนถึงวันนี้เนี่ยประมาณ เก้า เดือนนะคะ เคยไปตรวจภายในหลังจากคลอดประมาณ สอง เดือนครับ ตอนนี้ภรรยากินยาคุมกำเนิด เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะมีน้ำหล่อลื่นเยอะ แต่ภรรยาก็ยังบอกว่าเจ็บข้างใน เจ็บในมดลูก มีเพศสัมพันธ์ทีไรร้องไห้ทุกที ผมสงสารมากควรทำอย่างไรดีครับ
อาจจะต้องจูงมือกัน แล้วก็ตอนที่คุณผู้หญิงไปเจอคุณหมอสูอีกหนนึงอ่ะ
อืม
ไปปรึกษาคุณหมอเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะจัดการยังไงได้บ้าง เพราะจริงๆมันก็คงมีผลกระทบมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน แล้วก็สรีระหลังจากตอนที่คุณผู้หญิงเขาตั้งครรภ์ด้วย เพราะว่าสรีระกับฮอร์โมนมันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ
อืม
มันไม่เหมือนตอนก่อนตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องถามว่าหลังจาก เอ่อ คลอดประมาณ สอง เดือนเนี่ยไปพบหมอ หลังจากนั้นได้ไปพบหมออีกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะคุณหมอฟ้าที่ต้องไปพบหมอสูอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่
อื
ไปปรึกษาเถอะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เหมือนร่างกายมันกำลังปรับตัวให้กลับมาเหมือนกับสภาพก่อนที่คุณผู้หญิงจะเคยตั้งครรภ์นี่มันเพิ่งสองเดือนเองนะคะอืม
ม ค่ะค่ะอา พบคุณหมอโดยด่วนเลยเนาะ เพราะว่าไม่ได้เจอหมอนานแล้วเหมือนกันนะคะ ยังไงเสียจะได้ตรวจสุขภาพภายในกันอีกทีหนึ่งด้วย ไม่ ไม่ใช่ว่า ไม่ ไม่ใช่ว่ามีเพศสัมพันธ์กันทีไรร้องไห้ทุกที อย่างงั้นเนี่ยมันคงไม่สุขสมอืม
ใช่แล้วอีกอย่างมันมีในกลุ่มที่หลังจากคลอดเสร็จปุ๊บมันมีเรื่องอารมณ์ที่
อื
พอฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเยอะๆเนี่ยที่เราอาจจะเคยได้ยินโรคซึมเศร้าหลังคลอดก็เจอได้นะคะซึ่งบางคนไม่รู้ตัวเนาะซึ่งยังไงเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์ปุ๊บเราร้องไห้นี่มันไม่ปกติแหละก็จูงมือภรรยาไปเป็นเพื่อนเขาดูแลเขาหน่อยตอนที่ไป
ม ค่ะ ค่ะ <chuckles> อืม
follow up กับคุณหมอสูครั้งหน้านะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร